สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ช่อง JamePlay ครับ
วู้ นี่
position เดิมเลยอยู่กับพี่พีทเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ
นี่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะน่ามาออกหลายคลิปแล้ว วันนี้นี่คลิปที่แล้วถ้าทุกคนน่าจะได้ดูว่าเราลงคลิปเจ้ารางมันชื่อรุ่นอะไรนะลืมอ่ะอ่ะอันนั้นนะสักอย่างวันนี้ก็เลยเขาเรียกว่าเราอยากจะลองเล่นแบบสามคน
ใช่
อยากแบบอยากให้แจนเล่นด้วยอะไรอย่างนี้ทีนี้เราก็เลย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนว่าเอาจริงๆแล้วไอ้รางเดิมอ่ะเล่นสามคนได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันจะแบบมามาลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงกลางมันจะโอ้โห
มันก็เล่นได้ มันจะเละ ใช่ แล้วเรากลัวว่าถ้าเราเล่นสามคนกันในรางนั้น แล้วด้วยความที่มันแคบแล้วเราชูดพร้อมกัน กลัวมันจะพังก่อนครับทุกคน
เอออะไรอย่างนี้ก็เลยนั่นแหละก็เป็นข้ออ้างไปก็คือจริงๆอยากได้แหละ เนอะใช่ไหมโอเคมาพูดกันถึงเจ้าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราก่อนนะครับว่ามันคือเจ้าสนาม
<laughs>
BeyBlade X BX สามสอง
นะ
นี่
แพ้นะ
จะบอกก่อนว่าสนามตัวนี้เนี่ยแตกต่างกับสนามอันอื่นๆยังไง เหมือนเจ้าสนามตัวเนี้ยมันใหญ่สุด
ใช่
ใหญ่สุดแล้วก็สามารถเล่นพร้อมกันได้ สองถึงสาม คนนะครับเจ้าสนามตัวเนี้ยแล้วก็ข้อดีอีกอย่างของมันหนึ่งก็คือเขาบอกว่ามันสามารถเล่นอะไรอะสาย Extreme Line เหรอ
อ่า Extreme Line โค้ง
อะไรที่ มันแบบสามารถแบบชูตได้เล่นแรงๆอะแบบเพราะ Extreme Line มันยาว
อืม
มันค่อนข้างยาวแหละไอ้พวกเนี้ยสามารถแบบเล่นกันได้มันขึ้นอะไรทรงๆนั้นแต่บางข้อมูลที่ผมไปเจอเจอมาก็ประมาณว่าแบบเขาก็บอกว่าแต่มันก็ทำให้เราเล่นยากขึ้นด้วยนะ
อ๋อ อืม
แบบกะแรงคนละแบบกับการที่เราชูตสนามทั่วไปกับการชูตสนามแบบเนี้ย
อ่างั้นแสดงว่าถ้าถ้าเราอยากจะไปแข่งก่อนที่เราจะไปแข่งเราก็ต้องไปฝึกชุดอันนั้นใหม่หรือเปล่า
ก็เชียร์ว่าไปซื้อสนามทั่วไปอ่ะไอ้ บี เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ดหรือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจละเออพวกนั้นอ่ะอย่างนั้นดีกว่า
อืม อืม
เพราะการกะแรงอะไรเพราะว่าสนามมันเนี้ยถ้าถ้าเราสังเกตพื้นนะครับมันจะ มันจะเรียบเลยขนาดงืดมันจะไม่ได้แบบค่อยๆบุ๋มไปอะไรเงี้ยแล้วเหมือนสนามมันค่อนข้างแข็งกว่าด้วยมั้ง เหมือนตัววัสดุอะ
อ่าใช่แข็งกว่าครับ
วัสดุค่อนข้างแข็งกว่า
แข็งกว่ายังเห็นได้ชัด
ตามที่ตาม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 ที่ดูในข้อมูลมาเขาบอกว่ามันจะมันค่อนข้างแข็งกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราชูดเวลาความเด้งความอะไรมันก็คนละแบบอยู่แล้ว ก็ถ้าแนะนำว่าถ้าใครอยากจะไปแข่งหรืออะไรอ่ะก็กลับไปซ้อมกับสนามเดิมก่อนแต่นี้คืออยากเราอยากลองซื้อมาเล่นดู
ใช่ครับ เพราะว่าเออเราทูสองคนเบื่อแล้วครับ
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ชูดสองคนสิเล่นกันอ่ะสามสามคนอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าเราก็จะผ่านกันทีละสองสองสอง
อ่าใช่ใช่
คือมันเล่นได้นะทุกคนบางทีถ้าไม่ซีเรียสอ่ะก็สนามธรรมดามันมันก็เล่นสามคนได้แหละแต่แค่ว่า อย่างที่บอกอ่ะมันมาลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันเออมันแล้วแบบเฮ้ยอันนี้น่าจะสนุกกว่าเพราะสนามมันใหญ่กว่า
ใช่ แล้วยิ่ง แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือเราอยากได้ครับ
เออเราอยากได้ครับ
<laughs> เราอยากได้ครับ
สนนราคาที่ ห หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ
อ่า
อันนี้ซื้อไปซื้อในโซน The Mall Central อะไรอย่างเงี้ย มันเพิ่งเปิดตัวไปเดือนกุมภาปีนี้เอง
โอ้ยผมไม่ได้ตามเลย
เออ มันเหมือนมันมันมันเปิดตัวเมื่อกุมภาสองพันยี่สิบห้าเนี่ยเจ้าสนามตัวเนี้ย แต่ดูน่าจะน่าจะเล่นมันอยู่นะ เพราะว่าสนามตัวเนี้ย มันไม่มีแบบกระเด็นกระเด็นออกอ่ะ
อ่าอ่า
ก็คือยังไงมันก็ต้องแบบมารุมมาตุ้มกันอยู่ในเนี้ย
แต่มันก็จะมีหลุม
หลุมมีฮะ มีตรงเนี้ย เนี่ย
อ่าแต่ที่แน่ๆคือมันไม่กระเด้งออกแน่นอนแหละ
มุมเนี้ยมี แล้วก็มี อ๋อ มีรูตรงนี้แบบกระเด้งลงนี่ได้
อ่า
แล้วแค่ Extreme Line มันแบบอู้มันยาวเฟื้อยน่าจะ
ยาวขึ้น
น่าจะชนกัน
มัน
มัน แต่มันสนามมันค่อนข้างยาวกว่า
ก็อาจจะชุด
สูงประมาณสิบเอ็ดเซน
แต่ต้องใช้แรงชูที่เยอะกว่านะครับในการเล่น
อืม อาจจะนะ อาจจะน่าจะประมาณนั้นนะเท่าที่ผมดูมา เพราะว่าวัสดุมันก็แข็งกว่าเนาะใช่ไหม
อืม
เออ อะไร อะไร อะไรประมาณนั้นนะ แล้วเราเรามาแกะกันไหม
ได้เลยครับเราจะมาอันอันอันแบ็กวัน นี้เป็นอันแบ็ก
and bird and bird นั่นแหละ นี่ยังไม่เคยไปลงแข่งอะไรกับเขาเลยนะ
สักสักแมตช์ไหมครับสนใจ
เออ เออ อยากลองอยากดู อยากรู้บรรยากาศ
ของมันแรงสวยนะถอดออกมานี่คือสวยเลยอ่ะ
อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ถอดออกมาสวยจัด อุ้ย
แจนดูแจนดูสวยจัด
ว้าว
เออ ถอดออกมาสวยอ่ะ แล้วก็จะมี นี่
เหมือนเดิมตัวล็อกใช่ไหม
เหมือนเดิม เป็นตัวล็อกกับอะไรวะ นี่คืออะไรอะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ แกะดีครับ รออะไร อะไรอ่ะ
เนี่ย
อ๋อโค้ด
อ๋อ
มันคือโค้ด
โอ้ย
ไม่ต้องอุ้ยครับ เพราะว่ามันคือโซนเอเชียนะฮะ
จบ
คุณโซนญี่ปุ่นไม่ได้
คุณอดคุณอด
เงี้ยว เงี้ยว แล้วก็เจ้าตัวจุ้ยตัวล็อก นี่ก็คู่มือแล้วก็ฟิว
เราประกอบกันตามสัญชาตญาณนะครับทุกคน
นี่
อ่า
เนี่ยแล้วเราก็ชูกันอย่างเงี้ยไม่ต้องมีที่ครอบกระจายเต็มบ้านให้แม่ด่า
โอ้โห เข้าตรงเข้าตากันเรียบร้อย
เอาตาย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เราอย่าไปงานเลย
เหมือนเดิมก็หมุนด้านให้มันถูกต้อง
เดิ ม เอ๊ะ
ผิด
เดี๋ยวก่อนอ่า
งืด
อ๋อมันสูงอีกนะ
อ่ะ เพื่อนๆ ผมขอแก้ตัว มันออกได้นะ นี่ไง
อ๋อมัน
ลงปุ้งนี่ออก
อ๋อ
ก็เหมือนเดิมไงช่องสาม
นี่
อ่
คะแนน
ใช่ใช่ใช่
า
เมื่อกี้ไม่เห็น เมื่อกี้ไม่เห็น
เมื่อกี้ไม่เห็น
อ๋อ นี่ก็ออกได้ โห ออกได้เยอะเลย คนพิมพ์ด่ากูแล้วตอนนี้
<laughs>
นี่นี่ก็ออกได้ นี่ อุ๊ย โอ้โห รอบนี้กระเด็น
กฎอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะ
หลุมเนี่ย หลุมนี่คือกระเด็นออกด้วยนะ
พูดแต่มันแข็งแรงมากเลยเนาะ
เออ สรุปก็คือมีออกเหมือนเดิมนะ
อ่ามันออกออกได้เหมือนเดิม
มา เรามาเราเรามาใส่ที่ล็อกกันก่อน
ครับ
ทริคในการใส่นะครับทุกคนใส่ทีละข้างแล้วดันไปก่อน แล้วค่อยใส่อีกอัน แล้วมันน่าจะง่ายขึ้นมั้ง นี่ไงง่ายขึ้น แล้วมันจะ easy เลย อ่า
อ่า
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยอันนี้คือโฉมหน้าที่แท้จริงของมันนะครับ เมื่อต้นคลิปเอ่อไม่ต้องมาจำ <laughs> อันนี้นะครับ
เอออันนี้นะฮะ โอ้โห
อ่า
น่าจะสนุก
แล้วถ้าสังเกตดูดีๆเหมือนเหมือนตรงนี้เขาจะมี mark ให้เราชูดด้วยมั้ง
อ๋อ
ใช่ไหมมันคือมันผมผมว่ามันน่าจะใช่นะ
อันนี้ผมตามก็มันเขาเขียนว่าชูดอะ
เออ
ก็คิดว่าแบบอ่าอยู่ตรงนี้คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าประมาณนั้น
คิดว่าน่าใช่นะ
แต่ผมคิดว่าน่าใช่
ก็คงใช่แหละ เป็นอีกสนามหนึ่งที่ก็น่าซื้อมาเล่นนะ ถ้าใครที่แบบมีเพื่อนหลายคนนะครับแบบสามคนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่แต่ส่วนตัวคิดว่าหามือสองน่าจะยากเพราะว่าคนน่าจะเอามาเล่นน้อย
ส่วนใหญ่คนก็จะซื้อสนามทั่วไปไง เพราะว่าถ้าเขาแบบเขาจะเอาไปแข่งไปอะไรกันอันนั้นมันก็ตรงรุ่น
ใช่ครับทั่วไป ของรุ่นของรุ่น
อันนี้มันก็อาจจะแบบว่าคนละแบบ
ใช่
คนละแบบกันมากกว่า ก็ต้องมาลองดูไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะ อันนี้เหมือนมา unbox ให้ดูนะเพื่อนๆ แต่อาจจะไม่ได้มาลองเล่นให้ดู
ใช่
สำหรับ
แต่ว่าอยากเห็นคลิปแล้วลองเล่นคอมเมนต์มา
หรอ
<laughs> คอมเมนต์มา
จะเสียงดังมากๆเลยนะ เออ เอาไหมเราลองแบบเอารางทั้งสองอันวางแล้วลองถ่ายคลิปเล่นอีกคลิปนึงไหม
ใช่ครับลองคอมเมนต์มาครับอยากดูแบบไหน
เออ ใช่ ช่วงนี้ไม่มีไม่ค่อยมีแบบ unbox ของลงของเล่นเลยนะครับมา Beyblade ล้วนแล้วทีเนี้ยแต่สีมันสวยเนาะ
ใช่
สวยจริงๆ โห อันนี้ม่วง อันนั้นชมพู
โอ้โห
คลิปที่แล้วชมพูโหเยี่ยมเลย เอาซะแบบไม่อยากเล่นเลยกลัวเป็นรอย
เรียบร้อยแล้วอันนั้นอ่ะ
เออรางใสด้วยนะตอนนี้เป็นรอยแบบรอยยู่เลย
ใช่
เออ ก็นั่นนะครับ ไว้คลิปต่อไปจะมาทำอะไร ก็เดี๋ยวเราว่ากัน แต่ช่วงนี้น่าจะช่วงนี้น่าจะ Beyblade ไหม
ใช่
ใช่ไหมเพราะช่วงนี้กำลังแบบกำลังสนุกหรืออาจ
แล้วตอนนี้ช่วงกระแส BeyBlade กำลังมา
ใช่
มากๆนะครับ
มากๆเลย
เพราะตอนนี้ก็เหมือนสถานที่หรือว่าพวกศูนย์จัดจำหน่ายต่างๆก็เริ่มมีการแข่งขันให้ได้เห็นกันบ้างแหละ
ใช่แล้วเหมือนแอ่งนี่มีทุกอาทิตย์เลยนะ มีหลายที่มากเลยนะครับ
ใช่
จริงๆน่าน่าไป ลองเล่นกันเนาะไม่เคย
ใช่
อยากรู้อยากรู้อยากรู้แบบ
เพื่อเพื่อเราฟุกได้แชมป์แล้วเราจะได้ตัวพิเศษมานะครับ
โอ้ยไม่ได้หวังได้แชมป์เลยหวังว่าแบบว่าอยากไปลองดูบรรยากาศมากกว่า
<laughs> เออ ไม่ฟุกไงเผื่อฟุกไง
เออเผื่อฟุกเผื่อฟุกอะไรอย่างนี้ แล้วก็คลิปหน้าอาจจะมารีวิว เอ้ยอาจจะมาลองเปิดกล่องไอ้นี่ให้ดู Battle Pass
อ่า
สั่งไปละสั่งไปละ ที่มันจะเชื่อมกับแอป จุ๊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  แต่มันดีอย่างหนึ่งนะ ผมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นว่าไงอ่ะแต่อย่างเราอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันแบบชูดแล้วแบบบอกจำนวนครั้งว่าเราชูดไปกี่ครั้งแล้ว แล้วก็บอกแรง
แรง
ความแรงเท่าไหร่
ใช่แล้วเราก็เหมือนมีเครื่องเล่นเกมเล่นในโทรศัพท์
เออมันเท่ดีมันเท่
<laughs> เออเท่เท่
บ้าคนคนอย่างเรามันบ้า gadget อยู่แล้วเนาะเท่เลยนั่นแหละครับ งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้กับราง
ครับผม
Beyblade BX สามสิบสอง
จ้า
เหลืออีกรางที่เรายังไม่มี
นางอะไร
จำชื่อรุ่นไม่ได้สีดำๆอันแน่โอ้ยอันนั้นแพงอันนั้นแพงอันนั้นแพง
เอ้ ยโห อ๋อที่มันขึ้นลงขึ้นลงได้นะ
อันแน
เอ่อ
สนามที่มี mechanic บางอย่างอันแน่
เออ
ใครอยากให้เราซื้อมารีวิวนี่เม้นเลยครับ
เม้นเลยครับ
เม้นเลยซื้อแน่นอน
ให้มันซื้อ ให้มันซื้อคนเดียว
เออ แพงมาก
แพงแพงแพง
โอ้แล้วจะมีสนามทุกอันไม่ได้นะตายแล้วนี่เข้าวงการมายังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยเนี่ยว้ายตาย
หมดไปกี่พันแล้วไม่รู้
อืมเราอย่ามาพูดเรื่องหลักพันสิ
โอ้โหโอ้โห
ว่าเราว่าเรามาจบคลิปกันเท่านี้ดีกว่าไว้คลิปหน้าจะมาทำอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง JamePlay ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรเดี๋ยวว่ากันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นะ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย